กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบเพาะกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นเว้ากับเฮาว่า อาการของยายเพิ่นก็ว่าหนักหนาพี่น้องเอ้ย ประจักษ์ลายสิเว้าแม่น้องแก้มบุ๋มก็ให้เพิ่นเฮ็ดใจแข็งๆเอาหั่นแหละพี่น้อง เราบ่อยากเว้านำไผแล้ว เฮ็ดใจแข็งๆไว้บอกเพิ่น ก็เฮ็ดแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นส่วงเพิ่นเศร้าหั่นแหละ บ่จักลายแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง คันสิพาพาไปหาหมอมาหมอก็เราบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย บ่อยากสู้หน้าบ่อยากเบิ่ง หนักหนาแล้วเพิ่นว่า เบิ่งนำกันนะป้าลุงเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มก็ประจักษ์ลายแหละตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ นั่งอยู่คนเดียวป้าลุงเอ้ย พี่น้องก็คือแนวนี้แหละยังบ่ได้มาเนาะตอนนี้ก็มืดแล้ว พอน้องแก้มบุ๋มก็จะขึ้นไปถ่ายคันให้เพิ่นบ่ถ่ายคันดอกไม้ <coughs> อยู่เทิงเฮือน
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ถ่ายคันดอกไม้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูให้หมอข้าวหน่อยมันผดแห้งเนี่ย พี่น้องเขาก็รอมานอนนำยามมะแลงเลยพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดไผก็ เบิ่งแต่หูแต่ตาน่ะแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ
กินแล้วบ่
พอน้องแก้มบุ๋มก็หุงข้าวให้เพิ่นเนาะ กินมื้อละบ่วงสองบ่วงพี่น้องเอ้ยหุงต้ม <coughs> เพิ่นอยากนอนพี่น้องเอ้ยอ่อนเพลียแล้วเบิด คืนได้เที่ยวลุกเที่ยวนอนเที่ยวลุกเที่ยวนอนบ่พอนอนดอก อาการของยายก็กลางคืนนั่นอาจสิลุกดูพี่น้องเอ้ยกลางเว็นนั่น ไข้แน่กลางเว็นน่ะบ่ลุกดูปานใดก็เจ็บ ส่ำเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็น หนาวเย็นสมควรเด้อ เสร็จแน่ๆแหละ เบิ่งกันได้แต่หูแต่ตาพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปหาหมอเพิ่นก็ว่า ไปหาหมอเพิ่นก็ว่า มะเร็งสมองพี่น้องบางคนเว้า เฮาก็บ่จักหลายสิแก้ไขบางคนว่าอื้อแม่ข้อยน่ะเป็นแบบนั้นแบบนี้ไปฮอดอุบอกอุบลก็บ่เซาเพิ่นว่า เฮาก็รอไปเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้อง <coughs> แม่น้องแก้มบุ๋มต้อง ได้เบิ่งเปลี่ยนกันเบิ่งอะไรก็พ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเฮาไปหันไปนี่ก็พ่อน้องแก้มบุ๋มเบิ่ง เฮ็ดแนวใดซะ <coughs> เฮ็ดแนวใด ก็พากเบิ่งพาก ดูแลเบิ่งต่อไปแหละพี่น้องเอ้ยจักสิแนวใดแหละอาการของยายนี่ก็ ยังบ่ไข้เลยยังบ่ดีขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย การเพิ่นก็ยังหนักหนาเลยพี่น้องเด้อ <coughs> ไอไอพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นแห่งไอ โอ้ย ท้อกับชีวิตพี่น้อง บ่ได้ก็สิพ้อคือกันแหละเนาะ มาตักให้เรากินได้ไหมเอ่ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋ม มื้อนี้เฮากำลังสิล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้ไปทางใดต่อเนาะมื้อนี้ เพราะว่าย่ากะเพิ่นอาการของเพิ่นก็ยังบ่ดีขึ้นเลยพี่น้อง เที่ยวแต่ลุกเที่ยวแต่ตื่นพอปานนั้นเมื่อคืนนี่บ่สะแปลุกจักเทื่อคืน
อืมลูกได้เสือแล้ว
หลายเทื่อบ่ เรานอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮานี่ <coughs> เฮาบ่อยากฮู้เมื่อปานใด
เบิดนะไม่ใช่เราอ่ะ ให้เอาอันนี้ไปเผาเล็กซี่มาแทงเราอ่ะ
ผ่าตัด ให้แพทย์เผาเหล็กซี่มาแทง โพดโพเนาะ ให้ไฟเผาเหล็กซีมาแทงว่าซะ
ไม่ไม่หนด
กินเลยกินก่อน ละสาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เมื่อดอก บอมตีเพิ่นแล้วเนาะละสาวเพิ่นเจ็บแห้งเนาะ เพิ่นเจ็บแห้งพี่น้องเอ้ยพาหมอใส่ก็คือเก่าหั้นแล้ว ก็บอกบอกไข้ขึ้นเลย
นี่ พี่หนาจะใช้ได้หลาย
เออ
กูจะหาเมื่อกิน แล้วยักสอบจะเข่าจะข้ามตัวเอง
โอ้ยข่าวสี่หาสอบ หน้าไห้เดียวว่านน่ะเด้
ใครแต่ บอกกินเท่าไรหมู่บ้านกินแต่แกงหน่อไม้ กินเท่าไรแพ้ท้อง
<laughs> กินเท่าเมื่อวานเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็มาล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเพื่อสิได้ออกแต่เฮือนคือว่าแหละป้าลุงเอ้ย ก็เวียกงานนี่แหละ เฮ็ดผัวผัดยากเบิ่งแม่เนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเรียบร้อยแล้วจังสิได้ไปทางใดกับป้าลุง
ลูกบาดพิษนะมึงเห็นคนน่ะ นึกแต่พงงาม
บ่เห็น
สร้างเป็นฮะ
จักแล้วบ่จัก
รุ่นเดียวไอ้พวกนี้ยังว่าเขาไปทางนี้ก็เขาไปเหมือนกัน
เอา
ไปแหละเมื่อบ้านเนาะนะ เอาว่าอีพอซีน่ะได้ผู้บ่าวงามก็ดอก <laughs> ได้จองน้อง เขาท่วงไหน แรกแรกเขาก็ว่าเออว่าโอ้ยผู้บ่าวจริงก็งามแท้ว่าจ้ะ
อืม
เขาท่วง หมอผู้ผู้น้องน่ะหัวไหน
ลูกสาวพี่น้องเพิ่นว่าเรื่อง ลูกละบ่าว
ฮะ
เอาละสาวเพิ่นว่าเพิ่นเรื่องเรื่องลูกละบ่าวว่า พวกเพิ่นนั่งทางหลังอะบ่กินข้าว กินข้าวแต่ดึกคือหยังแต่นี่ก็หากันเช้าๆอยู่พี่น้อง บรรยากาศก็หนาวๆเนี่ยเนาะ หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยจนบ่อยากล้างถ้วยพุ่นละยามเช้า เย็นลงแล้ว อากาศเย็นลงแล้วพี่น้องเอ้ยอาการของยายก็ยังซ้ำเก่าพี่น้องเด้อ ยังบ่ดีขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ความเจ็บก็เจ็บซ้ำเก่าทรมานพี่น้องขอแต่ว่าบ่ให้ลุงนั่นมองกักโตนั่น ขอแต่ว่าบ่ให้ มีโควิดคันมีโควิดก็ยับไปอีกแล้วค่ะ เลื่อนไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันมีโควิดนี่นะนะ ต้องได้เลื่อนไปอีก คันบ่มีก็ถือว่ามาสำบายพี่น้อง วันเสาร์วันอันนี้ก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็วันพฤหัสเนาะมื้ออื่นศุกร์มื้อฮื้อเสาร์มื้อฮื้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มีโควิดก็ เพิ่นก็สิได้มา แล้วสาวก็ยังบ่อยากให้เพิ่นเมื่อดอกพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นอยู่ซะก่อน เพิ่นก็มานอนสองคืนแล้ว แม่น้องปซี ก็เพิ่นน้องปซีจังเฮ็ดหยังไดอยู่บ้าน ก็บ่ได้โทรหากันเลยเนาะ
แล้ว โทษนี่มันโทรศัพท์บ่ได้
โทรศัพท์นะ
อืม
มันเป็นหยัง
มันจะได้โทรมา
มันเป็นหยังโทรศัพท์
โทรออกบ่ได้ โทรเข้าก็บ่ได้โทรออกก็บ่ได้
คือบอกไปให้เขาแปลง
ยังมันหลอกเขาอ่ะ
มันหลอกได้อันนี้นะ
อืม
เขาเฮ็ดให้สิบพันกีบ ว่าโทรศัพท์น้องภาษีพี่น้อง เขาเฮ็ดนั่นเขาว่าโทรออกบ่ได้โทรเข้าบ่ได้เขาแปลงน่ะบ่เกินสิบพันกีบเด้อ
นี่
มันหลอก
ทางเพจมึงบ่คือบ่เอาจ้ะได้มัน
มันหลอกมันหลอก
บ่
มีอยู่เฟซนะ
เพจมันนะ
มี <coughs> เฮาก็อายพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปแหละสบายดี